สวัสดีครับพบกับรายการ UNT บอกต่อผมธนภพทวีวงศ์สมบูรณ์ครับ เทปนี้เป็นเทปที่ผมเฝ้ารอมานานมากนะครับจะได้มาเจอสาวน้อยของผมอีกแล้วนะครับ ก็ ไม่ให้เสียเวลาเนาะแนะนำกันเลยดีกว่าครับยินดีพบกับน้องเบน
สวัสดีค่ะ และพระดาวอุดแน่นนะคะ ที่ปรึกษาการขายบริษัทอีซูซุอึ้งง่วนไต๋ตลิ่งชันค่ะ
เป็นไงครับน้องเบนเราห่างหายกันไปหลายเทปเนาะ
ใช่ค่ะ
เทปนี้ได้กลับมาอีกแล้ว
กลับมา
ไม่รู้ว่าดีใจในผลิตภัณฑ์ตัวใหม่หรือว่าดีใจที่เจอน้องเบนนะครับผมเนี่ยลักษณะคือแปลกๆเหมือนกันนะ วันนี้น้องเบนเราเอาอะไรมาโชว์กัน
เอาอะไรมาโชว์ เอาอะไรมาโชว์ ทีเด็ดเลยตัวนี้
เป็นไงครับรุ่นไหนเอ่ย
มาใหม่
นี่เนาะ
ใช่
Isuzu MU-X
1.9 DDI
ก็เขาบอกว่าตัวนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมีรีวิวจากในวิดีโอเนี่ยเยอะมากนะแต่ว่ามันไม่ใช่ฉบับของเราฉบับของเราวันนี้ต้องของแท้ครับต้องผมแล้วก็น้องเบนอยู่ด้วยจะได้ดูว่ารีวิวที่แท้จริงเป็นยังไง
ใช่ค่ะ แซ่บเวอร์
ยังไม่ลืมคำพูดนี้เลยนะ อ่ะครับอยากจะดูภาพรวมกว้างๆกันก่อนนะครับภาพรวมกว้างๆของตัว MU-X กันก่อนเลยความกว้างความยาวเปลี่ยนไปไหม
เปลี่ยนไปไหม บอกเลยค่ะว่าของISUZU MU-X ณตัวปัจจุบันนี้เรายังคงเอกลักษณ์ความสง่างามสไตล์สปอร์ตนะคะ ยังคงเดิมอยู่
โอเคความกว้างความยาวยังเท่าเดิม
ใช่ค่ะ
โอเคนี่มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างถ้าเรามองเห็นชัดๆเลยเปลี่ยนจุดเปลี่ยนแปลงที่มองเอ๊ะระหว่างรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่รุ่น Blue Power ดูยังไงบ้างด้านหน้ารู้ไหม
ด้านหน้าหรอ ยังไม่อยากจะพูดคำว่าเหมือนเดิมอะ
อ่าฮะ
แต่เราก็ยังคงอย่างที่แจ้งอะนะคะว่าเรายังคงเอกลักษณ์สไตล์ความโดดเด่น ความเป็นสง่าของในรูปลักษณ์ของ ISUZU MU-X ให้เหมือนเดิมนะคะ
ยังคงชอบกระจังหน้าแบบ3มิติ
ใช่
นี่ยังคงอยู่นะครับมาพร้อมกับไฟ daylight และไฟสปอตไลท์
ใช่ค่ะ
อันนี้ยังอยู่เหมือนเดิม
ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ
ยังใช้งานเยี่ยมไฟหน้าเรายังคงเป็นแบบโปรเจคเตอร์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ยังคงอยู่นะครับเดี๋ยวงั้นเทปนี้ผมจะขออนุญาตรีวิวไปเรื่อยๆนะครับดูทั้งหมดเลยเนาะ
ได้ค่ะ
ไปเรื่อยๆรอบๆคันเลยเดี๋ยวให้น้องเบนพาไปดูดีกว่าเนาะ
ได้เลยค่ะ
ไปครับเดี๋ยวตามมาครับ
ค่ะ
ครับส่วนถัดมาครับด้านข้างคุณเบนผมอยากดูภาพรวมกว้างๆเลยค่อยๆไปเรื่อยๆดีกว่าเนาะ
ค่อยๆไปเรื่อยๆสไลด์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 
ค่อยๆสไลด์เซนสไลด์อันนั้น แหมลายจริงๆมาดูครับ จุดเปลี่ยนแปลงอื่นๆนี่ผมเห็น ล้อแม็กต้องแนะนำกันหน่อยละล้อแม็กเป็นแบบไหนครับบอกผู้ชมหน่อย
Dynamic Black เลย
นี่ออกแบบลายใหม่นะผม
ใช่ค่ะ
ว่าดูโทนแบบเขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นสามมิตินะ
ใช
ก็ดูสวยดีนะครับแต่ยังเป็นแม็กขนาด16
่
นิ้วอยู่ นะครับเป็นแม็ก16 นิ้วนะครับดูสเปคก่อนเลยเดี๋ยวผมดูสเปคให้สเปค
เป็นขนาดที่
นี่นะครับ22565อ๋อโทษที17ไม่16นะครับ225 65 17 นิ้วนะครับมากับแม็กขนาดนี้นะครับ ถัดไปเถิบมา
ถัดไปถัดมานี่เลย
มีอะไรเพิ่มเติมนี่ครับกระจกมองข้าง ครับกระจกมองข้างเป็นแบบ
สีเดียวกับตัวรถ
เป็นสีเดียวตัวรถนะครับถ้าเป็นในรุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่จะเป็นตัว Blue Power เนี่ยนะครับจะเป็นสีโครเมียม
ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ดูให้ทรงสปอร์ตขึ้นมาอีกเป็นสีเดียวตัวรถเลยซึ่งถ้าเป็นสีดำก็จะเป็นสีดำด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นสีขาวก็จะเป็นสีเดียวตัวรถเลยนะครับอ่ะเธอไปเธอไปเธอไปมีอะไรอีกมือเปิด
มือเปิด
เป็นแบบโครเมียม
ใช่ค่ะก็ยังคงสไตล์สปอร์ตให้เหมือนเดิมก็ยังเป็นในรูปแบบของโครเมียม
นะครับ ให้ดูเด่นอยู่แล้วนะครับเด่นตาอยู่แล้วอ่ะไปครับมองกว้างมองกว้างไปเรื่อยๆครับ ก็ยังคงเอกลักษณ์เป็นแบบ Isuzu MU-X แบบเดิมเลยนะครับเหมือนเดิมยังคงโฉบเฉี่ยวนะครับไปครับเดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันดีกว่าครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไหมตามมาครับ ครับส่วนด้านท้ายนะครับจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างอ่ะน้องเบนครับแนะนำเลย
พูดเลย คำเดียวสั้นๆยังคงเอกลักษณ์ของความเป็น
ว่า
MU-X ให้อยู่นะคะ
ต้องบอกว่ายังคงเอกลักษณ์เนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับยังดูโฉบเฉี่ยวเหมือนเดิมอยู่แล้วดูด้านท้ายครับดูด้านท้ายครับ มีการพับเบาะไว้แล้วนะครับแนะนำวิธีพับเบาะนิดนึงเทปอื่นๆผมได้รีวิวไปแล้วนะครับว่าเกี่ยวกับเรื่องการพับเบาะเรายังคงใช้งานง่ายอยู่แล้วนะครับเบาะของเราไม่เหมือนกับบางยี่ห้อยังต้องใช้วิธีคือเกี่ยวด้านซ้ายด้านขวายังใช้งานลำบากอยู่นะครับ ผมเก็บให้ แต่ไม่จุดเปลี่ยนแปลงภายในเยอะนะครับคุณเบนถูกไหม
ใช่ค่ะ
ภายในยังมี นี่อย่างนี้
ก็จะไปเพิ่มลูกเล่นแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนะคะให้ คุ้มค่า สมราคานะคะกับสไตล์ MU-X เนาะ
ไม่เอาเดี๋ยวไปดูดีกว่าเดี๋ยวให้คุณเบนพาไปดูข้างในด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะ
วันนี้มาทั้งทีรีวิวแต่ภายนอกไม่ได้ครับไปครับตามมาดูด้านข้างครับ ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมเฝ้ารอแล้วอยากจะเปิดประตูดูตั้งนานแล้วเห็นเขาบอกว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับอันดับแรกก่อนเลยกุญแจผมกุญแจยังคงเป็นแบบ Genius Entry ก็คือใช้งานได้สะดวกเหมือนเดิมคือรัศมีใกล้ๆแค่นั้นเองเอามือสอดเข้าไป
ใช่เปิดได้เลย
ก็ปลดล็อกได้ นี่อันนี้ยังคงอยู่แน่นอน
ใช่เพราะตัวนี้มันจะยังคงให้ อำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าด้วยนะคะตรงนี้
เห็นด้วยครับเห็นด้วยอย่างยิ่งอ่ะมาดูครับเปิดภายใน
ใช่ค่ะ เปิดเลย
นี่ชอบอันนี้ชอบอันนี้เมื่อกี้เปิดดูเล่นนี่เป็นยังไงครับเป็นรุ่นอะไรครับเนี่ยเป็นแบบไหนเอ่ย
ชอบอันนี้เลยใช่ไหม ตัวนี้ค่ะมันก็คือจะตกแต่งด้วยมันจะเป็นขอบประตูชายสแตนเลสแบบเรืองแสงเลยอะนะคะ
คุณผู้ชมครับผมมามองใกล้ๆเนี่ยไม่ใช่เรืองแสงนะครับอันนี้เป็นแบบไฟนะ
เป็นแบบไฟใช่
นี่เป็นไฟ LED ทั้ง4ประตูเลยไหมครับ
ใช่ค่ะจะมีทั้ง10ประตูเลย
คือมันจะทำงานทั้งตอนกลางวันและกลางคืนด้วยนะครับเมื่อเปิดประตูปุ๊บเนี่ยเขาจะทำงานตรงเลยเป็นไฟสีฟ้าออกมาให้รู้ว่าเป็นเหมือน Blue Power เนาะ
เปิดปุ๊บติดปั๊บ
อันนี้ไม่มีสวิตช์นะครับคือเปิดประตูเมื่อไหร่ก็คือสะดวกคือความปลอดภัยด้วยนะกลางค่ำกลางคืนเปิดก้าวลงประตูง่ายด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับสวยครับอันนี้ชอบอันนี้ส่วนตัวชอบนะครับภายในครับเป็นโทนออกสีดำๆเลย
สีดำ
นะครับถ้าในรุ่นเก่าจะเป็นสีครีม
สีครีมใช่ค่ะ
สีครีมขาวๆงั้นนะครับดูแล้วมันค่อนข้างจะเลอะเทอะนะครับแต่ก็ยังคงมีอยู่นะ
ใช่ยังคงมีอยู่
ถูกไหมครับยังคงมีในรุ่นแยกย่อยไปอีกโอเคเดี๋ยวช่วงท้ายๆค่อยมาบอกว่ามีรุ่นไหนบ้าง
ใช่ค่ะ ได้เลย
นะครับอ่ะถัดมาครับอุปกรณ์ตกแต่งภายในพวกนี้ผมเห็นสวยดี เป็นแบบอะไรครับเนี่ยวัสดุ
ตัวนี้มันจะตกแต่งด้วยวัสดุพิเศษอะนะคะ เป็น High Gloss Black
โอ้สวยงามครับ
แล้วก็และโครเมียม
นี่มือเปิดโครเมียมหมดเลย
ใช่ค่ะ
มีการตกแต่งด้วยขอบโครเมียมหลายส่วนเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวดูเรารีวิวไปในรถด้วยนะครับ จะได้เห็นนะครับ ที่วางแก้วก็ทำใหม่ แล้วก็ตรงขอบคิ้วตรงเป็นคันเกียร์เดี๋ยวให้ดูด้วยนะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับอ่ะนี่ภายนอกคร่าวๆก่อนเนาะ มีอะไรอีกหลายอย่างเลย เดี๋ยวไปแนะนำในรถดีกว่านะครับ ตามมาในรถครับ ดูใกล้ๆกัน
ได้ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมมานั่งอยู่อารมณ์ feeling ของภายในคุณเบนรู้สึกอีกแล้วนะ
รู้สึกตลอด
ผมนั่งคันไหนรู้สึกตลอดเลยเนี่ย แต่อันนี้จะบอกแบบลักษณะคือเหมือนวัยรุ่นอ่ะ ผมเหมือนวัยรุ่นเลยอ่ะ ผมไม่เหมือนแบบตอนขับ MU-X รุ่นเก่าๆนะรุ่นเดิมรุ่นแรกอ่ะ
อื
มันจะดูแบบขาวๆหน่อยนะ
ม ขาว
มาดูกันครับ ภายในโทนดำก่อนเลย ให้อารมณ์สปอร์ตอันดับแรก
ๆใช่ค่ะ
push start
ตัวนี้ ยังเพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้าอยู่เนาะ
push start เหมือนเดิม
ใช่ค่ะ เป็น push start เหมือนเดิม
หน้าจอครับ หน้าจอ MID สวยงามอ่ะ คุณเบน มันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะด้วยอ่ะ
อ่าน ใช่ อ่านค่าง่ายนะคะ แล้วก็ ช่วย ให้ลูกค้าเวลาขับ หรือว่าดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็จะสะดวกขึ้น อ่านง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็สบายตาขึ้น
มีการเปลี่ยนฟังก์ชัน มีปฏิทิน มีอะไรมาให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็อยากจะให้มาลองดู มาลอง test ดูนะครับ สวยงามครับ ตรงนี้ในรุ่นนี้พวงมาลัยครับพวงมาลัยยังคง feeling คือ feeling ยังเป็นแบบสปอร์ตอยู่เนาะ
สปอร์ตอยู่ใช
ก็ด้าน่ซ้ายยังคงเป็นแบบการควบคุมทั้งโทรศัพท์ก็ได้ ปรับเปลี่ยนวิทยุโหมดนี้ก็ได้
ใช่ค่ะ
และถ้าเป็นในรุ่น 3,000
มี Cruise Control ด้วย
อยู่ด้านนี้ใช่ไหมผมเห็นอยู่อ๋อ
ใช่ค่ะ
ขออภัยไว้เดี๋ยวรุ่นหน้าผมมารีวิวตัวที่เป็น cruise control นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัว 3,000 จะมี cruise control ด้านขวาด้วยนะครับตรงส่วนนี้
ใช่ค่ะ
ถัดมาครับมาดูภาพรวมกว้างๆก่อนนะครับ ภายในก็ยังเป็นโทนที่ผมบอกเนาะยังเป็นสปอร์ตนี่ผมรู้สึกได้อย่างคุณเบนนี่เวลาผมเท้าแขนเกิดอะไรขึ้นกับแขนผม
ต่อไปนี้ข้อศอกเราจะไม่ด้านอีกต่อไป
นี่มีนวมให้ด้วย มีนวมด้ว่ย
ใช
มีนวมนะครับตรงนี้ก็มีเปลี่ยนวัสดุของผ้าใหม่นะคือทำให้มันดูแล้วนุ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ นุ่มขึ้น
สปอร์ตขึ้น เบาะก็มีการผมว่าเปลี่ยนวัสดุด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็แต่ยังคง
นะครับเปลี่ยนวัสดุ
รูปลักษณ์แล้วก็ การโอบกระชับของสรีระ ด้วยนะคะ
จอยังคงเป็นแบบ Connect World อยู่ 8 นิ้ว
ใช่ค่ะ
อันนี้ผมรีวิวไปแล้วเนาะในเทปนี้นะครับ มาดูอันที่สำคัญอีกอันหนึ่งนี่ผมคอยชำเลืองอยู่พักใหญ่ๆแล้ว อันนี้ผมชอบอันเนี้ย
ชอบอันนี้ใช่ไหม
ใช่คุณเบนแนะนำหน่อยสิมันคืออะไรเอ่ย
ก็ตัวนี้ค่ะก็คือจะเป็นกล้อง ที่บันทึกนะคะ
อ๋อเป็นกล้องบันทึกภาพเลย
ใช่ จริงๆเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยด้วยใครจะทำอะไรกับเราตอนนี้อย่าหวังค่ะ
นี่แน่นอน
<laughs>
แล้วก็เห็นว่ามีการปรับแสงรถแสงสะท้อนได้ด้วย
ใช่อัตโนมัติใช่ค่ะตัวนี้คือว่ามันจะตัดแสงอัตโนมัติด้วย
คือเวลาที่รถข้างหลังไฟสูงๆมาปุ๊บต่อไปนี้ผมมานั่งปรับแล้ว
ใช่ ไม่ต้องแล้ว
คือเขาปรับเองเลย
ใช่ค่ะปรับให้อัตโนมัติเลย
โอ้ เยี่ยมเลย กล้องนี่ปรับได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ปรับได้ด้วย
กล้องหน้าในการบันทึกภาพอะค่ะก็คือ่ลูกค้าสามารถปรับได้
ใช แล้วก็ที่สำคัญนี่ผมกดปุ๊บหน้าจอหายไป
ใช่
นะครับ ไม่เกะกะแล้ว
ไม่เกะกะแต่ ยังสามารถบันทึกภาพได้อยู่นะ
ยังคง โอ้โห ผมว่าอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวเป็นเรื่องเลยดีกว่าครับ เฉพาะกล้องอย่างเดียวเลยเนาะ เพราะว่ามีรายละเอียดในนี้เยอะมาก
ใช่ค่ะ
หน้าจอขนาด 4.3 นิ้วด้วย โห เท่าโทรศัพท์เครื่องเลยนะ มองเห็นชัดเจนเลยนะครับเวลาผมกดนะครับ อ่ะ โอเค อันนี้ละไว้ก่อน ขอทิ้งไว้ก่อนนะครับ ไว้เป็นประเด็นถัดไปแล้วกันนะครับ ก็อื่นๆครับ อย่างที่ผมเมื่อกี้บอกไปก็จะมีเรื่องของตรงนี้นี่มีคิ้ว มีอะไรเพิ่ม MU-X Sport หรูเลยนะครับ แล้วก็ที่ตรงนี้ที่วางแก้ว
ที่วางแก้วก็จะเป็นขอบโครเมียมนะคะ
เป็นแบบโครเมียม สวยงามครับ
ใช่ค่ะ เพิ่มความหรูหราด้วย
เพิ่มเติมข้อมูลเทคนิคนิดนึงครับ ในส่วนของรุ่น MU-X ของเรานะครับ ก็จะมีการเพิ่มวัสดุของตัวซับเสียงทั้งหมดเลยนะครับทำให้อะไรนะเขาเรียกว่านิ่มมีเสียงเข้ามารบกวนเราเนี่ยนิดเดียวเองน้อยมากนะครับ
เข้ามารบกวน
ตอนนี้คือจะเรื่องของการเก็บเสียงอยากให้มาลองจริงว่าไม่ผิดหวัง ต้องบอกเลยไม่ผิดหวัง
ใช่ค่ะ
ครับยังมีเพิ่มเติมอีกนะคุณเบนนะ ยังมีเรื่องของลำโพง
จ้ะ
ผมชอบมากเลยลำโพง
ใช่ค่ะ ลำโพงของตัว MU-X ตัวนี้นะคะ ตัวท็อปเลยเนาะมันจะมี 8 ตัว
8 ตัวไหนช่วยกันนับซิ มี tweeter ตรงนี้ 2 ตัว
ใช่2นี่ประตูด้านนี้
ประตู 2 ประตูหลัง
ครับหลังค่ะ
แล้วก็นี่ 4 6 แล้วอีกตัวนี่ roof speaker
อยู่บนหลังคา
นี่ 2 ตัวเป็น
ใช่ค่ะ
8 ตัว
ใช่ค่ะ
แล้วลำโพงเขาเป็นของยี่ห้ออะไรเนี่ย โอ้โห
Kenwood
มาแบบเต็ม step ครับ
ใช่ค่ะ
ลำโพง Kenwood ทั้งหมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับส่วนนี้คือเพิ่มเติมเรื่องของอะไรนะกำลังเสียงกำลังวัตต์
ใช่กำลังเสียง
ให้มาเต็ม
ใช่แล้วก็เหมือนกับว่าเพิ่มอรรถรสในการฟังในโหมดของภาพยนตร์ด้วย
โหต้องมาลองฟังครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ในรุ่นของตัว MU-X เนี่ยเขาจะเรียกเป็นรุ่นเครื่องเสียงใช่ไหมครับถ้าเป็นรุ่น DA DVD
ใช่มัน
ถ้ารุ่นนี้จะแปลว่าจะเป็น Connect World
ใช่ค่ะ Connect World ค่ะ
อ๋อดูจาก shark fin ใช่ไหม
ใช่ดูจาก shark fin ด้วยถ้าอย่างภายในเป็นสีดำ
อ๋อ ถ้าเป็นรุ่นที่เขาเรียกว่าลองจากนี้
ใช่ค่ะ
ที่ไม่มีตัว Connect World ก็จะเป็นสีขาวเป็นรุ่น DVD
อือฮึ ใช่ ใช่เป็นรุ่น DVD ภายในจะเป็นสีเบจนะคะ
อ๋อแยกกันชัดเจนนะครับตอนนี้
ใช่ค่ะแยกกันชัดเจน
โอเคเดี๋ยวภายในข้างหลังนี่ผมว่ามีตัวอีกตัวอ่ะผมเห็นมีไฟปลั๊กไฟด้วย
ไฟสำรองไฟสำรอง
อ๋อเป็นไฟสำรอง
ใช่ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวไปดูข้างหลังเนาะพาผมไปดูข้างหลังด้วยเนาะ
ได้ค่ะ
โอเคครับไปเดี๋ยวไปดูข้างหลังกันครับครับภายในนะครับด้านหลังนะคุณเบนที่ผมบอกนี่ผมเห็นอยู่เมื่อเช้านี่แอบชำเลืองเห็นอยู่
ใช่ตัวนี้จะเป็นไฟสำรอง
อ๋อไว้สำหรับอะไรครับ220โวลต์นี่
ใช่ค่ะมันจะมีเต้าเสียบให้ด้วยนะ
เอาไว้เสียบอุปกรณ์พวก
พวกโน้ตบุ๊กอ่า
iPad หรือพวกนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วตรงนี้นะครับนอกเหนือจากปลั๊กไฟแล้วนี่ยังมีไฟ2แอมป์กับ1แอมป์ด้วยอีก
1แอมป์ใช่ค่ะ
คือเป็นแบบของตัว USB ทั่วๆไปอ่ะนะครับก็ดีนะสะดวกดีผมว่าใช้งานง่ายดี
USB ใช่ค่ะ
เหมาะดีครับส่วนเบาะภายในก็ผมว่ามันมีเรื่องของความนุ่มนวลเมื่อกี้ที่ผมขึ้นไปนั่งเนี่ยผมว่ามันนุ่มนวลเยอะนะครับนุ่มนวลขึ้นมากเลยอ่ะนะครับปรับเปลี่ยนเหมือนกันนะครับบางทีบางท่านมองไม่เปลี่ยนเลยเลยไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วเปลี่ยนวัสดุภายในด้วยที่ผมบอกนะครับภายในครับยังเป็นแบบอะไรนะ
ใช่ค่ะ
one action
ใช่
นี่ใช้งานง่ายเหมือนเดิมดูภายในเราสวยงามครับ OR อยากให้มาลองครับอยากให้มาลองดูที่โชว์รูมเลยนะครั่บมาลองขับมาลอง
ใช
test กันได้นะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปปิดทิ้งท้ายกันมีหลายรุ่นที่เรายังไม่ได้บอกด้วยนะครับไปหน้ารถกันดีกว่าครับ
ค่ะ
ครับในส่วนของหัวใจสำคัญเนาะไม่ให้เปิดให้ดูไม่ได้เลยต้องเปิ
ไม่ได้
ด
ใช่ใช่
เครื่องยนต์ 1,900 แนะนำหน่อยน้องเบน
เครื่อง1,900 ค่ะ เครื่อง1,900 DDI นะคะ จะวางเครื่องทั้งหมดอยู่ใน MU-X ด้วยเนาะ
มองดูแล้วไม่ได้ใหญ่แบบเต็มเลยเนาะ
ไม่
เพราะว่ารู้สึกก็ ลด
มันจะให้ลดขนาดด้วย
ของกำลัง ลดขนาดลงไป
ใช่แต่เพิ่มกำลังแรงม้านะคะแล้วก็ที่สำคัญ น้ำหนักของตัวเครื่องยนต์เบาถึงใช่ถึง60กิโลเลยนะ
เบากว่าเดิม โอ้โหเนี่ยครับไม่ประหยัดได้ยังไงให้รู้ไปนะครับบางคนเนี่ยยังมีข้อสงสัยนะเอ๊ะทำไมแล้วจะขับได้เหรอจะแรงไหมผมอยากให้มาลอง
ใช่ค่ะ
มาแล้วผมลองมาแล้วบอกเลยว่าเยี่ยมไม่ผิดหวังครับไม่ผิดหวังต้องมาลองกันมาลองเทสกันเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะทั้งแรงเร็วประหยัดน้ำมันด้วยค่ะ
แน่นอนครับ ครับส่วนสุดท้ายนะครับก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะครับมีหลายรุ่นด้วยกันนะครับที่เราไม่ได้มาพรีวิวให้ดูนะครับตอ่นนี้
ใช
MU-X ของเรามีด้วยกันทั้งหมด6รุ่นแล้ว
6รุ่นใช่ค่ะ
อ๋อ จากรุ่นจำหน่ายนี้ตอนแรกมีเยอะนะในรุ่นเก่ามีหลายตัวเหมือนกันแต่ตอนนี้เราลดให้เหลือ6รุ่นไม่ใช่ลดน้อยลงนะหมายว่าให้มันรุ่นที่มันเทียบเท่ากับที่เราต้องการมากขึ้นนะครับในส่วนนี้รุ่นครับมีด้วยกันกี่สีครับ
ใช่ค่ะ สี่สี
โอ้มีสี่สีสีอะไรบ้าง จำได้ไหม
เงิน
สีเงิน
ดำ
ดำ
ขาวมุก
ขาวมุกก็ตัวนี้เลย
สีใหม่เลย
นี่
สีเทา
สีแบบในแคตตาล็อกผมนะครับอันนี้ไม่ได้เอามาโชว์ให้ดูนะเป็นสีเทานะครับก็จริงๆอยากจะให้มาลองทดสอบเนาะมา
ใช่ค่ะ
test drive กัน
ใช่ มา test drive กันเยอะๆใช่ค่ะไม่เพราะอีกอย่างหนึ่งคือจะได้ทราบ
นะครับมาที่เลยมาเจอมาหาน้องเบนเลย <laughs>
เกี่ยวกับเรื่องสเปคของตัวรถด้วยแล้วก็สมรรถนะด้วยเนี่ยค่ะประเด็นหลักเลยเนาะ
ครับ แล้วก็แคมเปญต่างๆตอนนี้โอ้เยอะแยะมากมาย
ใช่ค่ะ ใช่เลย
นะครับก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะครับมีข้อมูลตรงไหนสงสัยสอบถามมาทาง UNT บอกต่อเราทาง
ทาง Facebook
Facebook ก็ได้ทาง YouTube ก็ได้ได้หมดได้หลายช่องทางนะครับตอนนี้นะครับก็ทิ้งท้ายครับไว้เดี๋ยวเจอเทปหน้าดีกว่าเนาะ
YouTube ค่ะ ใช่ค่ะ ได้
อีซูซุอึ้งวันไต่ครับ
ความวางใจที่ต้องบอกต่อค่ะ
โอ้ขอลาก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ